สวัสดีค่ะ พ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ ทั้งในประเทศและต่างประเทศค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ ช่องน้องถุงเงินบุญมีนะคะ ขอรายงานตัวค่ะ วันนี้แดดก็ร้อนมาก พาน้องถุงเงินกับน้องบุญมีกินแถวๆนี้แหละค่ะ ถุงเงินก็ผอมมากเลยค่ะ ช่วงนี้ ไม่ค่อยได้กินผลไม้นะคะ กินแต่อาหารหลักหญ้ากับต้นสับปะรดประจำค่ะ ยายจะขายอาหารออนไลน์ทางช่อง YouTube ก็ ทำไม่เป็นค่ะ เปิดช่อง YouTube ขายออนไลน์ไม่เป็นนะคะ เรียนมาน้อยก็เลยทำไม่ได้ ก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้ตากับยายสองคนนะคะป้าขอขอบยายกับตาขอขอบคุณมากค่ะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะ ให้มาดูถุงเงินกับบุญมีอีกเหมือนเดิมนะคะ สาวแว่นตาดำไม่หันหน้ามาเลย ไม่หันหน้ามาเลยถุงเงินเอ้ย หันหน้ามาหน่อยเร็วหวัดดีแม่แม่ก่อนเร็วลูก กำลังกินอร่อยนะคะ ไม่หันมาเลยค่ะ ก่อนอื่นก็ขอฝากกดติดตามด้วยนะคะ ช่องน้องถุงเงินกับน้องบุญมีนะคะ ขอขอบคุณมากค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ถุงเงินกำลังอร่อยเหรอลูกฮะไม่หันหน้ามาเลย ขอบคุณแม่แม่ก่อนเร็วที่เป็นกำลังใจให้นะคะ หลานจะมาทำ YouTube ให้นะคะ ขายออนไลน์ แต่พอดีหลานไม่ค่อยมีเวลา ช่วงนี้ก็โควิดระบาดเยอะเลยค่ะ ที่ประเทศไทย ไปไหนมาไหนก็ลำบาก หลานก็ไม่ได้มาเลยค่ะ มาไม่ได้ถ้ามาก็โดนกักตัวไว้14 วัน ที่บางละมุงก็ระบาดเยอะเลยค่ะ ตอนนี้โรคโควิด ฝากแม่แม่ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ อย่าเจ็บอย่าไข้นะคะ ขอให้ปลอดภัยทุกๆท่านนะคะ ทำกิจการใดๆก็ขอให้รุ่งเรืองค่ะ ขอให้รวยเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ ยายกับตาก็ขอบคุณมากค่ะ ที่เป็นกำลังใจให้ทุกๆครั้งนะคะ วันนี้ก็ไม่ได้ปล่อย สาวแว่นตาดำก็มากินคนเดียวไม่ได้ปล่อยบุญมีมาเลยค่ะ ฝรั่งน้อยก็ให้อยู่ใต้ถุนนู่นแหละ ให้อยู่ใต้ต้นโพเหมือนเดิม เดี๋ยวให้ดูฝรั่งน้อยนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ให้ดูฝรั่งน้อย คุณตาอาบน้ำให้เสร็จเมื่อกี้ก็จะเล่นดินต่อแล้วชอบเล่นดินมากเลย ตอนนี้ก็อยู่ใต้ต้นโพนะคะ ฝรั่งน้อยหวัดดีแม่แม่ FC ก่อนเลยหวัดดีเป็นไหมเนาะ พาลงมาข้างล่างค่ะวันนี้ แดดร้อนมากเลยค่ะ ฝรั่งน้อยจะเล่นดินแล้ว ชอบจังเลย ชอบจังเลยเล่นดินน่ะ ถุงเงินหวัดดีแม่แม่ FC ก่อนเร็ว สวัสดีค่ะ ทั้งในประเทศและต่างประเทศนะคะ วันนี้ก็มาดูถุงเงินนะคะ ถุงเงินกับบุญมีลงมาด้านล่างค่ะ ไม่มีอะไรให้กินเลยวันนี้ เดี๋ยวพาขึ้นข้างบนนะคะ ไปกินต้นสับปะรดด้านบน ไปลูกไป ต้นสับปะรดก็ใกล้จะหมดแล้ว ไปถอยไป ถอยไป ถอยไป ไปถุงเงิน ถอยไป วันนี้ ลงมาข้างล่างก็ร้อน ไม่มีอะไรให้กินเลย เดินเล่นออกกำลังกายนะคะ ไป ถุงเงิน ก็อายุเยอะแล้วนะคะ ไม่ค่อยได้กินผลไม้ผอมลงทุกวันเลยค่ะ ยายจะขายออนไลน์ก็ทำ ไม่เป็นนะคะ หลานจะมาทำให้ก็ไม่มีเวลา แต่ช่วงนี้ช่วงโควิดด้วยไปมาลำบากค่ะ ก็อยู่กรุงเทพ ยายก็อยู่พัทยา ยายจะทำเองก็ไม่เป็นนะคะ กดช่องไลฟ์สดไม่เป็นเลยค่ะ ช่อง YouTube เรียนมาน้อยนะคะ <laughs> คุณยายคุณตา เล่นโทรศัพท์ไม่ค่อยเป็น ไม่มีอะไรกินเลย เดี๋ยวไปกินต้นสับปะรดด้านบนนะวันนี้ อยากพาเดินลงมาข้างล่างบ้าง แดดก็ร้อนมากเลยค่ะ มาแต่ที่เดิมๆนะคะ ฝรั่งน้อยจะเดินไปไหน จะมาหาถูแล้วมั้งเนี่ย ก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ให้ดูน้องถุงเงินกับน้องบุญมีเหมือนเดิมค่ะ ฝากแม่แม่พ่อพ่อ FC ทุกท่านนะคะ ช่วยฝากกดติดตามกด แชร์ให้ด้วยนะคะ ถุงเงินอยากกลับแล้วไม่มีอะไรกิน ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยค่ะ ขอขอบคุณมากค่ะ ถูไปถูมาบุญมีเอ้ย ถุงเงินอยากกลับบ้านแล้วไม่อยากอยู่แล้ว